สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเรื่องสมการเชิงเส้นดีกรีหนึ่ง ไปกันเลย อันดับแรกก็ต้องมาจัดรูปนะครับ โจทย์ก็จะมี x y พามบวก 4y เท่ากับ 2x กำลัง3จัดรูปก่อนฮะ เราจะเอา x มาคูณตลอดทั้งสมการนะฮะ ไม่ใช่คูณดิหาร นอนน้อยอย่างเงี้ย นี่นะฮะ ก็จะได้ diff x บวก 4x เท่ากับ 2x กำลังสองเพราะว่าตัดไปแล้วหนึ่งตัว อะไร99สาธุอะไรเนี่ย ก็จะได้มา2ฟังก์ชันนั่นเขียนตรงสื่อ 4x อีกหนึ่งก็จะเป็นปั๊บปั๊บปั๊บเท่ากับ 2x กำลังสองอะไรนะ แล้วก็มาหาฟังก์ชัน px ไม่อยู่ดีเป็น q ได้ไงเนี่ย e จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดแทนค่าใน diff x ก็จะได้ทำไมได้ 4ปึ๊บส่วน x x diff x อันนี้ก็จะได้ถอดเราก็จะได้ 4 x นี่ก็จะได้ x กำลัง4 คราวนี้ก็จะมาหา y เท่ากับ หนึ่งส่วน x กำลังสี่เอาอันนี้มาแทน ถือ x สี่ สอง x กำลังสอง dx หนึ่ง สี่ สองอย่างเดียวเลย ก็จะได้สอง นี่ x กำลังเจ็ดหก ไม่ลบด้วย จ้ะ หก ดิฟ x เท่ากับ ก็จะได้หนึ่ง x กำลังสี่ ข้างล่างยังไม่เสร็จเลย วงเล็บสอง วงเล็บ แล้วก็จะได้ เจ็ด x ส่วนเจ็ด บวกสี่ ดิฟเสร็จแล้ว ต่อมาจะเป็นสอง x กำลังเจ็ด นี้กับนี้ เจ็ด x กำลังสี่ บวกหนึ่ง x กำลังสี่ สี่ ตอบก็จะได้เป็น y เท่ากับสอง เจ็ด x กำลังสาม บวกหนึ่ง x กำลังสี่ สี่ ครับ เสร็จแล้ว ขอบคุณครับ